พูนะ อืม พูนะโอ้ แก้หวัด แก้ไขกันนะ ตำเผ็ดๆว่าสันเด้ สิกินได้บ่ โอ้ เส้นใหญ่แห้ง อย่าซิดอย่าซิด ก็สิมาค้างอยู่ผีได้เนาะ <laughs> มาพี่น้อง อันคอยก็ดวงใจก็ได้ตำบักหุ่ง มา มากิน กินผู้เดียว บ่มีหมู่กิน เพื่อนก็มาเด้ ฝูงบินตำ ได้กินปลาร้า กุ้งเพิ่น อืม เอาละพี่น้อง มันก็สิยาวโพดเนาะ มามามากินตำบักหุ่งกับดวงใจ เดี๋ยวจังดวงใจก็สิไปกิน ข้าวกินน้ำบ้านพี่น้องคือกัน มากินตำบักหุ่งกับดวงใจบ่ผิดสด ข้านถือ บ่ได้เอาโต๊ะออกมาฝนมา มันอบอ้าวตั้งแต่เมื่อวานละจังว่าดวงใจ ไข่แตกเป็นหวัด โทรศัพท์ก็แบตหมด มาพี่น้อง อันคอยก็ดวงใจก็ได้ตำบักหุ่ง มา มากินสะใจอีหลี อืม ตำกุ้งสะใจอีหลี อืม ตำกุ้ง มาพี่น้อง อันคอยก็ดวงใจก็ได้ตำบักหุ่ง มา มากิน กินผู้เดียว บ่มีหมู่กิน เพิ่นก็มาหา ฝนมา มันอบอ้าวตั้งแต่เมื่อวานละจังว่าดวงใจ ไข่แตกเป็นหวัด อืม อืม ก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิดีดเข้าตาเนี่ยเนาะยาวหลายก็ได้ กินผู้เดียว บ่มีหมู่กิน ไปสั่งตำเกาเหลา เพิ่นนั่นแหละแต่ว่าเพิ่นว่าเกาเหลามันบ่มี มีแต่กุ้งว่าซั่นมื้อนี้ ก็เลยได้เอาตำกุ้งคือจังฝนสิตกน่ะ มามา พุ่นเสียงฟ้าฮ้องอีหลีเด้พี่น้อง เทียบ อืม เอาละพี่น้อง มันก็สิยาวโพดเนาะ สด ข้านถือ บ่ได้เอาโต๊ะออกมาเล่นอยู่นี่แล้วค่ะ นั่งเฮ็ดคลิปนั่งเว้านั่งจ๋ากับพี่น้อง ก็อยู่นี่ละ ข้าวปุ้นเส้นใหญ่พี่น้อง แนวไปสั่งเพิ่นเผ็ดๆเนาะ เพิ่นก็จัดให้ตัว มามามากินตำบักหุ่งกับดวงใจ เดี๋ยวจังดวงใจก็สิไปกิน ข้าวกินน้ำบ้านพี่น้องคือกัน มากินตำบักหุ่งกับดวงใจบ่ผิดหวานเส้นมักกะโรนี่อะโลด <coughs> บ่เอาลงหมดดอกกินผู้เดียวย่านกินบ่หมด แก้หวัด แก้ไขกันนะ ตำเผ็ดๆว่าซั่นเด้ สิกินได้บ่ โอ้ ดวงใจขอกินต่อ มากินน้ำกัน แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณ ผู้รับชม ตำบักหุ่ง ตอนบักหุ่งบ่ค่อยมักปานใดเด้ เล่นอยู่นี่แล้วค่ะ นั่งเฮ็ดคลิปนั่งเว้านั่งจ๋ากับพี่น้อง ก็อยู่นี่ละ ข้าวปุ้นเส้นใหญ่พี่น้องของหวานเด้ อืม หน่อไม้ก็มี ขอบคุณผู้สนับสนุนถ่ายคลิป ขอให้คลิปนี้เปิดค่าการมองเห็นได้หลายหลายๆขอกำลังใจจากพี่น้อง มากินตำ อืม อืม มาพี่น้อง อันคอยก็ดวงใจก็ได้ตำบักหุ่ง มา มากินของหวานเด้ อืม หน่อไม้ก็มี ฮะ อืม อืม ก็สิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ สะใจอีหลี อืม ตำกุ้ง สะใจอีหลี อืม ตำกุ้งตัวใหญ่ๆเพิ่นก็ให้หลายอยู่เด้ ร้านพี่น้องดอก โอ้ เฮ็ดมามามากินตำบักหุ่งกับดวงใจ เดี๋ยวจังดวงใจก็สิไปกิน ข้าวกินน้ำบ้านพี่น้องคือกัน มากินตำบักหุ่งกับดวงใจบ่ผิด อืม กุ้งเพิ่น อากาศครึมๆร้อนๆพี่น้อง มันก็สิดีดเข้าตาเนี่ยเนาะยาวหลายก็ได้ แนวไปสั่งเพิ่นเผ็ดๆเนาะ เพิ่นก็จัดให้ตัว โทรศัพท์ก็แบตหมด อืม ตัวใหญ่ๆเพิ่นก็ให้หลายอยู่เด้ ร้านพี่น้องดอก โอ้ เผ็ด อืม ฝนมา มันอบอ้าวตั้งแต่เมื่อวานแล้วจังว่าดวงใจ ไข้แตกเป็นหวัด อืม มาพี่น้อง อันคอยก็ดวงใจก็ได้ตำบักหุ่ง มา มากินบักหุ่งกับดวงใจบ่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวดวงใจไปกินข้าวบ้านพี่น้องเด้อ นั่งอยู่ใต้ห่มไม้ ในบ้านมันร้อน ถ้าบ่ได้ออกไปเฮ็ดงานก็ มานั่งบักหุ่งกับดวงใจบ่ผิดหวังแน่นอน เดี๋ยวดวงใจไปกินข้าวบ้านพี่น้องเด้อ ขอบคุณผู้สนับสนุนถ่ายคลิป ขอให้คลิปนี้เปิดค่าการมองเห็นได้หลายหลายๆขอกำลังใจจากพี่น้อง มากินตำเล่นอยู่นี่แล้วค่ะ นั่งเฮ็ดคลิป นั่งเว้านั่งจ๋ากับพี่น้อง